สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับของงวดประจำวันที่ ยี่สิบห้า นะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบห้า นะครับผม แอดมินก็ให้อยู่ที่ ศูนย์ กับ สอง นะครับผม สำหรับ สอง นะครับผมมาเฉพาะหลักร้อยนะครับผมในรอบปกติ ถือว่าหลุดนะครับผม สำหรับ ศูนย์ มาสายวิ่งสายรูดนะครับผม เก้าศูนย์ ในรอบเฉพาะกิจ แล้วก็ ศูนย์หนึ่ง ในรอบพิเศษนะครับผม สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่อยู่ในไลน์กลุ่มจะได้ แปดหก นะครับผม ในรอบ วี ไอ พี นะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบหก ชอบก็ค่อยตามนะครับผม แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม จะอยู่ที่ สอง กับ เจ็ด สำหรับ สอง มี สอง หนึ่ง นะครับผม สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า และก็ สอง แปด สำหรับ เจ็ด มี เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า และก็ เจ็ด หก สำหรับตัวกันเป็น ห้า หก นะครับผม สำหรับเบิ้ลมีหนึ่งหนึ่ง สองสอง สี่สี่ หกหก แล้วก็เจ็ดเจ็ด สำหรับสามตัวนะครับผม ห้าสองสาม หกสองหนึ่ง สามเจ็ดหนึ่ง แล้วก็แปดเจ็ดห้า เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ